สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากที่เมื่อวานนี้ที่เราทำคลิป grounding ที่บ้านแม่ไปใช่ไหมคะ เราเชื่อว่าต้องมีเพื่อนๆหลายคนที่สงสัยว่า เอ๊ะทำไม <laughs> อยู่ดีๆ มันมาสนใจเรื่อง Tensor ring เรื่องทองแดงได้ยังไงอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าต้องมีคนสงสัยในตัวเราแน่เลย เราก็เลยแบบวันนี้มาทำคลิปอีกดีกว่า ก็จะบอกว่าที่เรามาสนใจทางด้านนี้ก็เพราะว่าจิตเราอ่ะมันมีความกลัวเกิดขึ้นมา คือก่อนหน้านี้คนเราปกติอ่ะส่วนใหญ่เลยนะเราเชื่อว่าส่วนใหญ่นะ 80% ของคนน่ะจะต้องกลัวผีใช่ไหมเกิดมาทุกคนก็จะต้องกลัวผีกันทุกคนน่ะ <laughs> น้อยคนที่จะจิตแข็งแบบว่าไม่กลัวผีอะไรเงี้ยเราเชื่อแบบนี้นะแล้วตัวเราก็เป็นหนึ่งใน 80% นั้นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็คือมันมีทุนเดิมก็คือการกลัวผีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็มาประกอบกับว่าเราอ่ะโดนทำคุณไสยมนต์ดำ <laughs> แต่คงไม่ได้ทำด้วยความพิศวาสทำเสน่ห์ยาแฝดเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นเสน่ห์ยาแฝด แต่คิดว่าน่าจะทำด้วยความเกลียดชังอิจฉาริษยาอะไรอย่างนี้มากกว่าอะไรเงี้ยเกี่ยวกับอิจฉาริษยาเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่หมั่นไส้ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณอย่างนี้มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนว่าไม่อยากให้เราได้ดีอะไรเงี้ยเหมือนประมาณนี้มากกว่าเราก็จะโดนพวกคุณไสยมนต์ดำทางด้านนี้อะไรแล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับแบบทำให้เราแบบเขาจะส่งอะไรมาอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้จิตเราอ่ะยิ่งกลัวหนักขึ้นกว่าเดิมจากที่ทุนเดิมอ่ะจิตเดิมอ่ะเกิดมาก็กลัวอยู่แล้ว <laughs> แต่พอไปปฏิบัติธรรมอ่ะความกลัวมันก็น้อยลงเมื่อก่อนนี้ปฏิบัติธรรมแรกๆก็คือนั่งหลับตาไม่ได้เลยกลัวผี <laughs> หลับตาไม่ได้เลยนะปฏิบัติธรรมแรกๆหลับตาไม่ได้เลยแล้วทีนี้พอปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เริ่มจะปฏิบัติได้หลับตาได้นั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงครบเวลาทำได้อะไรเงี้ยความกลัวมันก็ลดลงนิดนึงอะไรเงี้ยปฏิบัติธรรมแล้วทีนี้พอมาเจอเรื่องอย่างเงี้ยมันทำให้ไปกระตุ้นจิตเราที่มีความกลัวเป็นทุนเดิมจากเดิมเนี่ยมันไปกระตุ้นจิตเดิมของเราให้เกิดความกลัวขึ้นมากกว่าเดิมมันก็เลยทำให้เราเหมือนหลอนไปเลยอ่ะ <laughs> เหมือนคนหลอนอ่ะเหมือนคนแบบเหมือนคนจะเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็ที่เราไปปฏิบัติธรรมอ่ะก็คือส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้อาการพวกนี้มันทุเลาเบาบางหรือหายไปแบบให้มันหมดอ่ะเพราะว่าเราคิดว่าก่อนนี้ที่เรายังไม่เจอ Tensor ring นะก็คือเมื่อก่อนนี้เราจิตเรากลัวใช่ไหมแล้วเราไปปฏิบัติธรรมความกลัวมันลดลงเราก็คิดว่าไปปฏิบัติธรรมความกลัวมันก็ลดลงแต่มันก็ลดลงนะคะก็คือมันก็ดีขึ้นกว่าตอนก่อนที่ยังไม่ได้ไปปฏิบัติ แต่ทีนี้ มันไม่ได้หมดไป 100% น่ะ คือเหมือนว่ามันยังมีค้างอยู่ประมาณ 20-30% จากที่ทีแรกกลัวแบบ มากๆเลยอ่ะคือแบบหลอนไปเลยอะ <laughs> ต้องใช้คำว่าหลอนเลยนะ คือแบบไม่คิดว่าแบบ แบบ เหมือนโดนแบบเหมือนคนมั่นใจ ว่าบุญกุศลจะช่วย จากที่คนมั่นใจพีคสุดอะ กลายเป็นตกเหวอะเหมือนอย่างนั้นอะอารมณ์นั้นเลยอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบตั้งหลักไม่ทันอะไรเงี้ยอารมณ์แบบ ดิ่งดาวสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทีนี้ก็ แบบกลับมาจากปฏิบัติธรรมจิตมันก็ยังไม่หายกลัวแต่ว่าถามว่า ดีขึ้นกว่าเดิมไหมตอบว่าดีขึ้นดีขึ้นจากเดิมจากเดิมที่แบบมันเป็นเยอะมากเยอะมากจริงๆหลอนมากจริงๆก็ จากกลับมาจากปฏิบัติธรรมก็ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ยังหลงเหลือความกลัวอยู่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ จนไม่รู้จะทำยังไงสงสัยจะมีบุญอยู่มั้งก็เลยไป เปิดดูคลิปแบบเหมือนจะเปิดดูคลิปแบบ แล้วก็ไปเจอ คลิปเกี่ยวกับ Tensor ring อะค่ะ แล้วทีนี้พอไปเจอคนเขาพูดถึง Tensor ring เขาก็พูดถึงว่าแก้คุณไสยมนต์ดำอะไรวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยพวก มิติที่สี่สิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยสนใจเขาก็พูดหลายครั้งนะเราก็ดูไปเรื่อยอ่ะเขาก็พูดจนเราแบบเออลองดูซิลองศึกษาดูซิว่า Tensor ring มันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองศึกษาดูก็ลองไปแบบเปิดดูอันโน้นอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ย หลายหลายคลิปหลายคนที่พูดถึงเรื่องนี้อะไรเงี้ย จนเรา มั่นใจว่า มันเกิดความหวังใหม่ขึ้นมา ในจิตเราอะเกิดความหวังใหม่ว่าลองอันนี้ซิอะไรเงี้ย ก็เลย ไป search หาว่าเทนสลิงเนี่ย คือใครที่แบบว่า คนไหนที่แบบว่าเขาแบบ ทำแล้วได้ผลคือแบบเหมือนว่าคือ Tensor ring เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้สร้างนะคะ ขึ้นอยู่กับจิตของผู้สร้างด้วยนะว่าจะมีพลังมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับจิตของผู้สร้างด้วยและทีนี้เราก็ไปศึกษา ก็คือคนที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นช่างนุ เป็นอาจารย์นุช่างนุนะคะที่แบบเขาจะมีคลิปที่คุยกับพีททองเจือ แล้วทีนี้พอนั่นเราก็ add ไปช่างนุ แล้วก็พอเข้าไปช่างนุเนี่ยช่างนุเขาจะแบบเพราะว่ามีคนทักเขาเข้ามาเยอะเลย แต่เขาจะแนะนำนักสร้างในทีมงานของเขาอยู่ประมาณ 5-6 คนได้มั้งจำไม่ได้จำไม่ผิดประมาณหลายคนอยู่ค่ะ เราก็ เข้าไปดูของช่างนุอะค่ะ ของทีมงานของช่างนุ แล้วก็เราก็เข้าไป ทักทุกคนเลย เข้าไปทักทุกคนเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ ก็ไปทักทุกคนแต่ทุกคนเนี่ยจะมีคิวยาวประมาณ <laughs> เดือนสองเดือนทุกคนเลย <laughs> แล้วก็คือแบบ <laughs> ก็คือเหมือนว่าคิวยาวกันทุกคนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็แบบก็จะอ่านพวก รีวิวของผู้ใช้จริงอะไรเงี้ยไปอ่านรีวิวของผู้ใช้จริง ก็จะมีแบบมีช่างต้นที่แบบมีรีวิวของผู้ใช้อ่ะเยอะ เยอะนะเราก็สนใจ ก็ทักเข้าไปแต่เราทักทุกคนเลยนะ <laughs> แต่ช่างต้นเนี่ยจะน่าสนใจเพราะว่ามีเคสบางเคสที่มันเหมือนกับเราไง ที่เขาโดนเหมือนเราอ่ะ แล้วเขาหายไงเขาหายเราก็เลยสนใจช่างต้นอะไรเงี้ย ก็เข้าไปทัก ก็เขาก็บอกว่าคิว ประมาณเดือนถึง2 เดือนเหมือนกัน เราก็เอาวะ <laughs> เดือน2 เดือนก็โอเค เราก็จองไว้จองคิวไว้แล้วก็สั่งสินค้า กับช่างต้นนี่แหละเพราะว่ารีวิวก็คือมีคนหาย คนที่เจอเคสแบบเราแล้วเขาหายไงเราก็จองคิวเดือน2 เดือนก็ทนไปก่อนอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้ไง แต่เราก็ทักไปทุกคนเลยนะทีมงานของช่างนุอะเราทักไปทุกคนเลย คือจะบอกว่านักสร้างทุกท่านที่ทำ Tensor ring อ่ะเขามีวาระจิตนะคะเพื่อนๆก็คือเขาจะเป็นคนที่ปฏิบัติและมีวาระจิตทุกท่านเลยที่ทำที่เป็นของแท้นะ แต่ว่า คือเหมือนว่าอย่างเราเป็นคนปฏิบัติเนี่ยเวลาเราคุยกับใครอ่ะเราก็จะรู้นะว่าคนนี้มีธรรมะไม่มีธรรมะหรือมีอะไรแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ในเซนส์สัญชาตญาณของเราอ่ะเราก็จะพอมองออกว่าใคร ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ไง ก็คือคุยแล้วเราก็จะรู้อะไรเงี้ย คือทีแรกที่เราคุยจองคิวกับช่างต้นน่ะ คือเป็นน้องชายของช่างต้นที่เป็นแอดมินดูแลการสั่งจัดคิวในการสั่งสินค้าของช่างต้นนะคะ และทีนี้ พอตอนเช้าอ่ะที่เราคุยอ่ะไม่ใช่น้องชายของช่างต้นแต่เป็น ตัวช่างต้นเองเลย <laughs> เราก็แบบเราก็ดีใจได้คุยกับช่างต้นเลยอะไรเงี้ย และทีนี้คือ ก็เล่าว่าตัวเราเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยและช่างต้นเขามีวาระจิตอ่ะ คือเหมือนว่าเขาฟังเราพูดอ่ะ แล้วเหมือนเขารู้ว่าเราเป็นอะไรเราเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ Harmonizer ซึ่งทีแรกเราก็ไม่รู้หรอก Harmonizer เราก็ไม่รู้จักหรอก ก็ ช่างต้นบอกว่ามันจำเป็นต้องใช้คุณเป็นเยอะคุณจำเป็นต้องใช้ก็บอกว่า หนูยังไม่มีเงินให้หรอกนะอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่ต้องเอาไม่ต้องก็ได้มั้งอาจารย์อะไรเงี้ย เขาบอกว่าเอาไปก่อน <laughs> เราก็แบบซึ้งน้ำใจเขามากเลยแล้วทีนี้พอเราก็รอตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะรอของอะ รอของส่งมาจากสุราษฎร์ธานี ประมาณ 2-3 วันกว่าจะถึงอะไรเงี้ย แล้วก็คือพอได้ของมาแล้วก็มาใช้ใส่เลย ใส่เลย พอได้ปุ๊บใส่ปั๊บเลย ก็คืออันเนี้ยก็คือใส่ปั๊บเลยเนี่ยอันเนี้ยคือใส่ปั๊บเลยแหวนเหมือนอะไรเงี้ยใส่ปั๊บเลย <laughs> ได้มาปุ๊บใส่ปั๊บ ตอนแรกมันจะรู้สึกอะไรรู้ไหม รู้สึกว่ามึนหัว มึนหัวปวดหัวอะไรเงี้ย เหมือนว่าเขาปรับพลังงานของ Tensor ring กับร่างกายของเราอ่ะ มันจะปรับพลังงานช่วงแรกก็จะรู้สึกมึนหัว มึนหัวแล้วก็ อันนี้ก็พลังแรง พลังแรงที่เรารู้ว่าพลังของ Harmonizer แรงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า พอนั่งสมาธิอ่ะ นั่งตรงไหนก็ได้แค่หลับตา แล้วก็ถือ Harmonizer อยู่ในมือ Harmonizer อยู่ในมือเราอย่างเงี้ยนะ เรานั่งหลับตา สามารถเข้าสมาธิจิตนิ่งได้ตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย คือเราแบบอึ้งทึ่งมากอะไรเงี้ย <laughs> กับคือแบบถึงได้บอกว่าเรารักมาก love มากกับ Harmonizer เนี่ย เราชอบมาก มันแบบมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขอะอุ่นใจอะไรเงี้ย ความกลัวจากที่แรกที่มีอยู่อะพอใส่อันนี้ปุ๊บ ใส่แล้วก็มี Harmonizer เนี่ย ไม่มีเลย ความกลัวไม่เหลืออยู่เลย เนี่ย โดยเฉพาะตัวนี้นะ <laughs> โดยเฉพาะตัวนี้นะ Harmonizer นี่นะ คือพอถือไว้อย่างเงี้ยนะ ไม่กลัวอะไรเลยนะ พร้อมบวกด้วย <laughs> ไม่กลัวอะไรเลย แถมยังพร้อมบวกด้วยค่ะ <laughs> ก็เลยแบบ เอามาเล่าเป็นประสบการณ์นะ เฉพาะตัวเราคนเดียวนะ <laughs> เราเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นน่ะ เขาเป็นเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆ อะไรอ่ะ เป็นวิทยาทานเนาะ เป็นแบบเคสหนึ่งของผู้ใช้ Tensor ring แล้วแบบใช้ Harmonizer ด้วย ผู้ใช้ Harmonizer และก็ผู้ใช้ Tensor ring จากเราอ่ะ ก็คือตั้งแต่มีอุปกรณ์พวกนี้เรานั่งสมาธิทุกวันเลย คือแบบมีความสุขกับการนั่งสมาธิมาก เพราะว่ามันจิตมันนิ่งสงบ มีความสุขไม่แบบ แล้วแบบความแบบสับสนวุ่นวายในจิตอ่ะ คือจิตเราอ่ะมันจะมีความแบบคิดโน่นคิดนี่คิดแต่เรื่องในแง่ลบอะไรอย่างเงี้ย คิดในเรื่องในแง่ลบอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีอ่ะ คือมันจะคิดแบบเชิงบวกซะมากกว่าอะไรเงี้ย คือวิเคราะห์เชิงบวก แล้วก็อะไรที่มันเป็นพลังลบอ่ะ มันจะอยู่ไม่นาน แล้วมันก็หายแบบผ่านมาผ่านไปเราไม่เก็บอะไรเงี้ย คือแบบผ่านมาผ่านไปไม่เก็บ ฟังได้แต่ไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ย คือมันเหมือนชำระล้างสิ่งไม่ดี ก็ที่เราบอกว่าเราไป grounding ไปเดินเหยียบพื้นดิน ไปอยู่กับ อะไรเขียวๆต้นไม้อะไรเงี้ยนั่นแหละเป็นการเอาพลังงานลบที่เรารับมาน่ะถ่ายทอด ฝากพระแม่ธรณี ฝากพระแม่ธรณีช่วยชำระล้างออกไปจากกายสังขารเราจากจิตเราอะไรเงี้ย คือให้พระแม่พระธรณีท่านเมตตาให้พระแม่ท่านเมตตาเราด้วยอะไรเงี้ยแบบ สำนึกรู้คุณของ แม่พระธรณี จากใจด้วยนะต้องจากใจเราด้วยนะ เราจะบอกเพื่อนๆว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ถมน้ำลายลงพื้น ไม่ถมน้ำลายลงพื้นแบบโดยตรงไปลงพื้นอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำอะไรเป็นแบบนานมากแล้วเมื่อก่อนอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเคยทำแต่พอรู้ มีคนบอกเราว่าอย่าทำแบบนี้ ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ทำอีกเลย คืออย่างสมมติว่าแปรงฟันอย่างเงี้ยสมมติว่าเราแปรงฟันนะ เราก็จะ ไม่บ้วนน้ำอะลงพื้นดินโดยตรงเราจะบ้วนลงอ่างล้างหน้า หรือบ้วนลงอะไรสักอย่างก็ได้ อะไรอะไรก็ได้ที่มันแบบรองถ้าไม่มีอะไรรองนะ เราก็ใช้มืออย่างเงี้ยรองก่อน แล้วถึงจะเทลง <laughs> อะไรเงี้ยคือจะไม่โดยตรงจากปากลงไปอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำแบบนี้ ที่เราบอกว่าทั้งในที่ลับและในที่แจ้งอ่ะ คือเราเป็นคนแบบนี้ <laughs> คืออันนี้มันก็เป็นทริคอย่างหนึ่งสำหรับตัวเรานะเราทำมานานแล้ว ทริคอย่างหนึ่ง ซึ่งแบบอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อหรือว่าใครจะทำไม่ทำอันนี้แล้วแต่เราไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ Tensor ring เนี่ยเขาบอกว่า อย่าใช้คู่กับโลหะชนิดอื่น ก่อนนี้เราจะใส่ทองนะตุ้มหูทองอ่ะเราก็ถอดออก เนี่ยเราก็จะไม่ใส่ ก็คืออย่างแว่นตาเนี่ยจริงๆมันเป็นโลหะ คืออันนี้เปลี่ยนยาก <laughs> เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคือเขาบอกว่าแม่มันไม่ให้เป็นโลหะก็คือถ้า จะใช้คู่กับ Tensor ring ก็คือให้มันเป็นฉนวนอ่ะ เป็นยางก็ได้เป็นพลาสติกก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คืออันนี้ได้อย่างหินอย่างเงี้ยได้หินก็ได้ อย่างเงี้ย คือ ก็ ถ้าเราไปใส่อุปกรณ์ที่มันขัดกับพลังงานก็คือพลังงานเขาก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเราอยากได้พลังงานที่เขาจะทำงานได้เต็มที่เนี่ยเราก็ต้องทำตาม กฎที่เขาตั้งมาไว้เพราะว่าก่อนที่เขาจะมีกฎตรงนี้ออกมาเนี่ยเขาก็คงทดลองกันมาแล้วว่าถ้าไปผิดกฎเนี่ย มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงและอย่างหนึ่งที่บอกว่า อยากให้ ได้มาจากนักสร้างที่เป็นนักสร้างจริงๆ ที่แบบจิตวิญญาณของนักสร้างอ่ะต้องเป็นจิตที่ดีต้องเป็นคนที่มีศีลมีธรรมไม่ดื่มแอลกอฮอล์ และตัวคนใช้ Tensor ring ก็จะต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ถ้าทำได้อ่ะมันจะ ดีแต่ถ้าเกิดคนดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย มันจะทำให้พลังของ Tensor ring เนี่ยไม่ได้ผลนะคะและจะเป็นพลังลบไปเลย เหมือนแบบมันเขารับกันไม่ได้ตรงจุดนี้อะไรเงี้ย ก็ ที่รู้มาก็ประมาณนี้ แต่เราอะถือศีลห้าอยู่แล้ว แล้วก็พอมาใช้ Tensor ring มันก็เหมือนว่า เราก็ยิ่งได้ผลไปใหญ่ แล้วยิ่งเราปฏิบัติธรรมยิ่งเราแบบนั่งสมาธิยิ่งอะไรเงี้ย การใช้ Tensor ring เรารู้สึกว่าเราก็ใช้แบบเหมือนได้ผลได้ดีอะไรเงี้ย แล้วก็คือประกอบกับตอนนี้ตกงาน ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใครมากอะไรเงี้ย เราก็อยู่กับตัวเอง จิตเราไม่ค่อยถูกกระทบเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็ทำให้จิตเราไม่ค่อยฟุ้ง ไม่ค่อยวุ่นวายมาก อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้จิตเราสงบได้ดีอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ อยากจะมาบอกเป็นเคสหนึ่งให้เพื่อนๆ ว่าเออเนี่ย เราใช้แล้วมันดี ใช้แล้วมันได้ผล จากความกลัวที่เมื่อก่อนมีมากมากมาย จนแบบจะเป็นโรคซึมเศร้า จนแบบ คือเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วฆ่าตัวตายอ่ะ คือเราเข้าใจอารมณ์นั้นเลย ว่าเขาเป็นความรู้สึกแบบไหนอะไรเนี่ย เราเข้าใจเลย แต่เราผ่านมาได้เพราะอะไร เราอยากให้อันนี้เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆ หรือใครที่กำลังมีปัญหาหรือคนที่ไม่มีปัญหาก็ใช้ได้นะ คือเราอ่ะ อันนี้เราก็เอาไปให้แม่เราด้วย <laughs> แม่เราใช้ด้วย เพราะว่าแม่เรากาวยิ่งอยู่แล้ว แม่เก็บผักเก็บอะไรเนี่ย แล้วแม่ไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าอยู่แล้วด้วย <laughs> ยิ่งแบบเข้าทางเลย ใช้ Tensor ring แบบเหมาะมาก ก็คือให้แม่ใส่ครั้งแรกเนี่ย แม่ก็ปวดหัวเหมือนกัน <laughs> ก็ปวดหัวเพราะว่าพลังของ Tensor ring อ่ะปรับสภาพไงปรับสภาพเข้ากับร่างกายของคนใส่อ่ะ ก็คือก็จะปวดหัวเหมือนกัน แม่ก็บอกแม่ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆก็ปวดหัวเฉยๆแม่ไม่เคยเป็นแบบนี้ <laughs> เออ ก็คือแบบประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> วันนี้มาโม้แค่นี้ก่อน <laughs> ไม่ได้โม้หรอกพูดเรื่องจริงนะ เราไม่ได้โม้นะเราพูดให้ขำๆไปงั้นแหละอะไรเงี้ย ก็เอาไว้เป็นวิจารณญาณใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เราไม่ได้บอกให้เชื่อ แต่เราพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เออ ก็คือ ถ้าใครที่แบบว่า เออบางคนที่แบบเขาอาจจะใช้ไม่ได้ผลหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวบุคคล หรืออาจจะนักสร้างที่ไม่ที่แบบเหมือนประมาณว่า เป็นที่มันก็ต้องดูอะดูเหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะ ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ผลเนี่ย แต่ก่อนที่เราจะสั่งซื้อสั่งจองเนี่ยเราก็ต้องดูในตัวนักสร้างก่อน พิจารณาก่อนนะคะ ว่านักสร้างแต่ละคนที่เรามั่นใจในตัวนักสร้าง แล้วเราค่อยสั่งอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้า เออ ยังไงอะเราไม่ได้ว่านักสร้างท่านอื่นไม่ดีหรือว่าจะเชียร์นักสร้างที่เราอะไรอย่างนี้นะเราไม่ได้นั่นนะแต่ว่าอันนี้คือเราได้มาจากนักสร้างผู้นี้จริงๆนะ แล้วก็ ไม่ได้อวยเขาด้วยก็คือเนี่ยเราใช้แล้วมันเป็นแบบนี้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้ด้วยการประพฤติตัวของผู้ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเหมือนว่าของดีแต่คนใช้ดื่มเหล้าอย่างเงี้ยสมมตินะ มันก็อาจจะ <laughs> มันก็ไม่ผลที่จะได้มามันก็ไม่100%ใช่ไหม พลังที่ควรจะได้เต็มที่มันก็จะไม่เต็มที่ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ ประมาณนี้ค่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดแหละ <laughs> เราไม่ได้อยากให้เพื่อนๆมางมงายกับเรานะแต่อันนี้คือเราเล่าประสบการณ์ของเรากับสิ่งที่เราเจอ นะ ก็แค่นี้ค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ <laughs> ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ